กันอีกแล้วในรายการ Overwatch Skin Review ต้องบอกว่าเรารีวิวเจ้าไซเซจต้าไปแล้ว รีวิวสินมิตาไปแล้ว รีวิวเมอร์ซี่ไปแล้ว ตัวต่อไปเป็น Lucio ไปดูกันดีกว่าความไวของมัน แมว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 เต้นหน่อยบอย ก็อยู่ใน skin Lucio Slapshot กันนะครับผมสำหรับตัวนี้จะเป็นเสื้อ skin แบบ อะไรอ่ะ เสื้อสีฟ้าๆหน่อย เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ นักฮอกกี้ เบอร์อะไรเบอร์0ด้วยไปดูที่ปืนของมันเลย ปืนสีฟ้า ธรรมดา มีลายกบด้วย เย่ หมดแค่นี้ อีโม นี่ ถือปืนเฉยๆ on the groove เต้นแมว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  เต้นหน่อยแมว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  อันต่อไปเป็นแล้วฟุบฟุบฟุบนี่บีบอย บีบอยแป๊บ น่า อารมณ์ประมาณของเมอร์ซี่ ความหัวส้นตีน victory pose นี่กอดอก แล้วก็เอามือ เขาเรียกว่าอะไรแบบของเหมย grooving ready for action พอมโบแล้ว ไปดูไฮไลท์กันดีกว่า ปิ้ง ไม่มีอะไรนะอันนี้ ก็แค่แบบปัดมือเฉย ต่อไปเป็นฟรีสไตล์แมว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  นี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ ต่อไปเป็น drop the beat ulti หูยม้วนตัว ม้วนตัวโดดแล้วก็ drop the beat พุ่ม in the groove ว้าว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  เอาไหม โอ้โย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  สำหรับปืนทองของเจ้าตัวนี้ปิ้งปังเป็นสีทองแบบก็ปิ่มก็ปล่อยหม่อยนิดๆคือก็โอเคมากนะ ถึงโอเคที่สุด สวยงามเลยแหละอ่าฮะ เหมาะสุดๆ ดีกว่าอันเก่า เพราะอันเก่ามันสีเดียวกันทั้งปืนเลย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับเจ้าปืนนี้ถือว่าโอเคสำหรับคนที่ชอบเล่น Lucio เลยนะ ครับผม จบเป็นเท่านี้นะครับสำหรับรีวิวตัวนี้แล้วพบกันใหม่ตัวหน้า เป็นร้อนในอ่ะพูดไม่ชัดอยู่ร้อนในก็ออกฤทธิ์ <laughs> บ๊ายบาย